สวัสดีจ้ะพี่น้อง Bonjour tout le monde <laughs> มาจ้ะพี่น้องยาย sisi พามาเฮ็ดกับข้าวด้วยจ้ะมื้อนี้ เอาล่ะ มื้อนี้เมนูยาย sisi สิเป็นเมนูอันลาบไก่จ้ะพี่น้อง เพื่อนเพื่อน FC ทั้งหลาย ผู้ใดบ่มีเมนูก็มาทำตามเด้อจ้ะยาย sisi พาเฮ็ดลาบไก่กินมื้อนี้นั่นล่ะมาเบิ่งกันจ้ะ นี่ ไก่ยาย sisi ก็สับแล้วจ้ะสับแล้วก็เอามาคั่วแล้วพี่น้องนี่ต้มเอาอันน้ำใส่หม้อเอาเจาะด้วยจ้ะใส่หม้อเจาะเดือดแล้วเขาก็มาคั่วนี่ยาย sisi คั่วสุกแล้วจ้ะนี่คั่วสุกแล้วให้รอให้มันเย็นจักหน่อยแล้วเขาก็เตรียมไปปรุงจ้ะ มาเตรียมปรุงกันจ้ะ มาจ้ะพี่น้องนี่อุปกรณ์เขาก็เตรียมไว้แล้วจ้ะเห็นปะ มีเครื่องที่เขาสิปรุงจ้ะพี่น้อง มีหอมป้อมหอมปีแช่แข็งพริก หอมขาว ใบมะกรูด เสร็จแล้วเนี่ยจ้ะ มะนาว มาพี่น้องเตรียมปรุงเลยจ้ะ นี่เห็นปะ นี่แหละเตรียมไว้แล้วจ้ะ เตรียมปรุงเลย บีบมะนาวใส่ลงไป เมนูยาย sisi มื้อนี้พี่น้องผู้ใดคิดบ่ออกก็มาเฮ็ดนำเด้อจ้ะ <laughs> อาหารบ้านนอก ยาย sisi มักอาหารบ้านนอกจ้ะพี่น้อง แซ่บเด้ เขามาเติมเกลือจักหน่อยจ้ะพี่น้องนี่เกลือใส่เกลือจักหน่อยเนาะนี่ส่ำนี้พอจ้ะ นิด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 จ้ะนิดนึงเกลือนี่เป็นนั่นเฟลือแซนนะพี่น้อง บ่เค็มปานใด ใส่เกลือไปนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อย ใส่ลงไป แล้วก็พริกป่นเราจ้า พริกป่นใส่ลงไปพี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายด้วยจ้ะยายสิมักเผ็ดก็สิใส่หลายจักหน่อย ข้าวคั่ว ใส่ลงไปจ้ะ นี่พอ น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวบัดเฮาซิมจะค่อยใส่พี่น้อง ใส่เท่านี้พอเดี๋ยวเฮาซิมเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันสิเค็มเดี๋ยวคืนยาก คนเลยจ้ะ ตัวเละตัวเละเลย บ่ น่ากินบ่ <laughs> น่ากินไหม น่ากินไหม เฮ็ดง่ายๆจ้ะ ลาบไก่นี่ง่ายๆ แล้วก็เครื่องปรุงใส่เลยจ้ะ เอาอันนั้นใส่เราก็ใส่ไปเลย ใส่ไปหมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะ พริกไว้ทีหลังพี่น้อง ไว้โรยหน้า พริกสด ลูกโดดเอาไว้ทีหลังจ้ะ ใส่อุปกรณ์พวกนี้ไปก่อนนะจ๊ะ นี่ไว้ทีหลัง ผสมกันไปเลยจ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง มึงดู ข้าวเหนียวกับลูกสาวสองคน เมนูอะ มาจัดนำได้จ้ะ ง่ายๆ ลาบไก่ Chaiyaphum <laughs> พูดล่ะ เห็นบ่ ส่ำนี้พอ ซิมบัดเนี่ยพี่น้อง ซิมก่อนเด้อ ซิมก่อน ซิมก่อน ง่ายๆ สะดวกสบาย รวดเร็ว จางหน่อยนึงพี่น้อง จางหน่อยนึงจ้ะ เติมน้ำปลาหน่อยนึง เดี๋ยวเค็มมันเอาบ่คืนยากพี่น้อง ว่า บ่ โพดโพบ่ นี่ ซิมไหมบัดที่นี่ ซิมไหมจ้ะ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วจ้ะ มา เทใส่ถาดเลยจ้ะพี่น้อง เทใส่ถาดเลยจ้ะ มา เทไปเลย แซ่บๆเลยจ้า บู๊ พี่น้องเอ้ย โอ้โห บ่ ข้าวเหนียวก็อุ่นไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว มีแต่ถ้ากินซื่อๆจ้ะ มึงดูพี่น้อง โอ้ โคตรโพบ่ คักบ่ ลาบไก่จ้ะ ลาบไก่ นี่เฮาก็เอาพริกโรยหน้าไปเลยจ้า ลูกโดดได้นี่พี่น้อง <laughs> ระวังเด้อ <laughs> เผ็ดเด้นี่ นี่ เห็นบ่ มาแซ่บนำกันเด้อบัดพี่น้อง ก็เอาสะระแหน่โรยหน้าจักหน่อย ให้มันออกมาสวยหน่อยจ้า เห็นบ่พี่น้อง ง่ายๆเด้ ง่ายๆเด้จ้ะ นี่เห็นปะ ลาบไก่ของยาย sisi ก็เสร็จออกมาแล้วจ้า เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่จ้า งามบ่ ออกมาแล้วจ้า นี่ผักเขาก็มีแบบนี้แหละจ้ะ ผักกะหล่ำ กะหล่ำกับหอมจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเขาก็อยู่นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> เมนูยาย sisi มื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง <laughs> ยาย sisi ก็เฮ็ดจบไปแล้ว <laughs> ง่ายๆ สบายๆ ส่ำนี้เนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า คันชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เด้อจ้ะพี่น้อง สิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยาย sisi จ้ะ เพื่อนใหม่ FC ผู้ใดชอบยาย sisi ก็มาติดตามได้เด้อจ้ะ ส่ำนี้ละ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งจนจบเด้อจ้ะ ส่ำนี้ละจ้ะ บ๊ายบาย